สำหรับประเด็นสาระในส่วนของการใช้ปัจจัยการผลิตในวันนี้นะครับ ประเด็นมุมมองหลายท่านเคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าระยะหลังก็คือในช่วงฤดูการผลิตนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วหมอทุเรียนเองก็จะบอกว่าเราต้องควบคุมต้นทุนต้องประหยัดต้นทุนแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็ให้พฤติกรรมการเจริญเติบโตของพืชเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะโดยธรรมชาติ ทั้งนี้ให้ใช้เวลาเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็จะได้ลดปัจจัย ในการใช้ปัจจัยการผลิต ประเด็นหลักๆเราก็มองพืชเศรษฐกิจนะครับสองตัวหลักๆก็คือทุเรียนและก็ในส่วนของมังคุดถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าในส่วนของสถานการณ์ที่เรามองในภาพรวมจากดินฟ้าอากาศเนี่ยมันบอกอะไรให้เราเห็นภาพบางอย่างว่า ในฤดูการผลิตนี้ไม้ผลหลักๆเหล่านี้ก็จะออกดอกอย่างต่อเนื่องออกดอกพร้อมๆกันแล้วก็ออกดอกในปริมาณที่มากโดยในส่วนของเหตุผลก็คือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศกับความสมบูรณ์ของต้นที่เราได้เตรียมการมากันอย่างดีทั้งในฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ นี่คือเหตุผลอันหนึ่งนะครับที่ผมตอบก็คืออยากให้ท่านเข้าใจ ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าในส่วนของการที่เราจะ ลดต้นทุนการผลิต คือรายการของเรานั้นเป็นรายการที่อยากจะนำเรียนนะครับว่าไม่ได้ วัตถุประสงค์ก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือจะขายสินค้า เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนของผู้ให้การสนับสนุนที่เราก็จะเอานำเอาผลิตภัณฑ์มาประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รู้จักได้เลือกใช้ใช้อย่างถูกต้องและใช้อย่างไร ทั้งนี้ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีเองก็ต้องการให้เวลาตรงนี้เป็นเวลาต่อการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกเอาเฉพาะบางส่วนนำไปสู่การปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมได้เรียนอย่างนี้ว่าบางท่าน อาจจะฟังรายการแบบผิวเผิน แล้วก็มักจะพูดอยู่คำหนึ่งว่าโอ้ยไปทำตามหมอทุเรียนไม่ไหวหรอกหมดตัวแน่ คือจริงๆแล้วท่านเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ฟังจนกระทั่งเข้าใจในสาระเปิดผ่านเปิดฟังแล้วก็เอาเดี๋ยวโฆษณาตัวนั้นเดี๋ยวโฆษณาตัวนี้ จริงๆแล้วในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ที่เราก็อยากให้ท่านรู้จักผลิตภัณฑ์เท่านั้นเอง และก็จะใช้ได้อย่างถูกต้อง วันนี้สิ่งที่เรากำลังอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจต่อก็คือเรื่องของฤดูกาลนี้แล้วก็อาจจะมีผลต่อไปในถึงอนาคต คือเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าในภาวะการผลิตไม้ผลพืชเศรษฐกิจในปัจจุบันนั้น มันก็ต้องมีในมุมมองในเรื่องของเป้าหมายคือการตลาด เราไม่ได้ทำในเชิงอนุรักษ์เราผลิตเป็นเชิงพาณิชย์เพื่อที่จะขายจำหน่ายให้มีผลกำไรคำว่าผลกำไรคือผลต่างจากต้นทุนที่เราลงไป แล้วมีรายได้หักลบกันเรายังมีส่วนต่างที่เป็นกำไรของเรา แล้วก็ในส่วนของการที่เราจะทำให้ผลผลิตของเรานั้นมันมีเม็ดเงินขึ้นมานั้นเราก็ต้องมีมุมมองอีกว่าเราจะไปเจาะตลาดไหนตลาดรุ่นแรก คือหัวธรรมชาติหรือตลาดนอกฤดูหรือจะเป็นรุ่นธรรมชาติหรือจะเป็นรุ่นที่รุ่นหลังที่มีผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อยเพราะโดยหลักการตลาดแล้ว ผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากราคาก็อ่อนตัวลงแต่ถ้าเรามีผลผลิตในช่วงที่คนอื่นเขาไม่มีเราก็จะได้มูลค่าหรือราคาที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกัน หากบางครั้งถ้าเราไม่มีมุมมองในเรื่องตรงนี้เราปล่อยเป็นเรื่องของธรรมชาติสิ่งที่เราก็ต้องมองลงไปอีกว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ผลผลิตของเรานั้นมีปริมาณที่มากมีน้ำหนักที่มากมีคุณภาพที่มากที่ดี เพื่อที่จะให้เม็ดเงินที่เราจำหน่ายนั้นสูงขึ้นก็เหมือนคำพูดของพี่น้องชาวสวนบอกว่าโอ้ยมันจะออกเร็วออกช้าไม่เป็นไรขอให้ออกเถอะขอให้มีผลผลิตได้เก็บเกี่ยวขอให้ได้จำหน่าย อันนี้ก็คือกรณีรุ่นธรรมชาติซึ่งตรงนี้ เราก็อาศัยปัจจัยที่ผมได้อธิบายไว้ว่าว่าถ้าเราจะทำให้มันเร็วหรือทำให้มันช้าเราต้องมีเทคนิคแต่ถ้าเราทำแบบธรรมชาติ ก็คือให้ธรรมชาติเป็นตัวออกกำหนดการออกดอก เราก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นบางอย่างบางเรื่องปัจจัยการผลิตอาจจะไม่มีความจำเป็นดังที่ท่านได้เห็นในเวลานี้ เหมือนกับเป็นการพิสูจน์คำพูดของผมที่ได้นำเรียนมาตลอด วันนี้หลายสวนไม่ได้เปิดตาดอก ไม่ได้ชักนำให้ออกดอกดอกก็ออกมาได้ นี่คือการพิสูจน์ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอก ทำไมทุเรียนมันก็ออกดอกได้ เพราะฉะนั้น สองเหตุการณ์นี้เป็นคำตอบที่อยากจะ ให้เห็นภาพตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสาระว่าในฤดูการผลิต ต่างๆนั้นหากเราต้องการที่จะประหยัดต้นทุนเนี่ยเราต้องให้ความเข้าใจและก็มีความมั่นใจก่อน ในส่วนของประเภทของต้นทุนการผลิตที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่า ต้นทุนการผลิตนั้นเราอาจจะแยกออกเป็นสามส่วนหลักๆนั่นก็คือในเรื่องของต้นทุนในการส่งเสริมการเจริญเติบโตหรือความสมบูรณ์ก็เรื่องของปุ๋ยเคมีเรื่องของกลุ่มปัจจัยการพ่นบำรุงการใช้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอันนี้เป็นปัจจัยในการสนับสนุนการเจริญเติบโตซึ่งจะมีทั้งเคมีมีทั้งอินทรีย์นะครับ ส่วนที่สองเป็นปัจจัยที่เราจะต้องนำมาใช้เพื่อปกป้องคุ้มครองหรือรักษาไว้ซึ่งผลผลิต อย่างเช่นในกลุ่มของสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โรคแมลงสัตว์ หรือวัชพืช อันนั้นคือส่วนที่สอง ส่วนที่สามครับคือต้นทุนที่เราจะต้องนำมาเป็นส่วนประกอบอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือแรงงานค่าไฟค่าน้ำค่าอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของแรงงานก็เป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน ต้นทุนในเรื่องของเอ่อกระแสไฟฟ้านะครับหรืออื่นๆอันนี้คือสามส่วน ประเด็นที่ผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพ เราก็จะนำเอาเรื่องจริงที่เราได้ทำงานศึกษาวิจัย แล้วก็ปฏิบัติมาตลอดแล้วก็มาสรุปให้ท่านเห็นภาพว่า ในกรณีถ้าเราจะลดต้นทุนการผลิตจริงๆเนี่ยเราทำได้ แต่นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจในหลักการต่างๆถามว่าการลดต้นทุนการผลิตนี้ก็คือการไม่ใช้ใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้ใช้อย่างไรใช้อัตราเท่าไหร่และใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นผมก็ต้องสรุปประเด็นตรงนี้ก่อน ทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นจากในส่วนของ ระยะการพัฒนาของพืชผมขออนุญาต เอาตัวอย่างทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจหลักก็แล้วกัน แล้วบางครั้งเนี่ยในแต่ละเนื้อหาสาระเราก็จะเอาพืชอื่นมาเสริม นะครับยกเว้นการบังคับนะครับอย่างกรณีของลำไยในการทำสารเราจะไม่เอาเข้ามาเป็นตัวประเด็น เพราะว่าเป็นเรื่องของการบังคับ หรือการที่บังคับให้เกิดการออกดอกผิดนอกฤดู ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาเริ่มต้นจากกรณีของ การ ดำเนินการสมมติว่าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว นะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้เงิน บางส่วนก็หันกลับมาดูแล บางส่วนก็ไม่ได้ดูแล ประเด็นตรงนี้เราจะไม่ไปก้าวก่ายนะครับเรื่องของสิทธิในการใช้เงินใช้ทองแต่สิ่งที่เรากำลังจะอธิบายก็คือว่า ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียน หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย เขาอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มังคุดหลังจากที่ให้ผลผลิตแล้วเสร็จเขาก็ต้องแซมซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอตรงนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนโดยประมาณ ถามว่าคนส่วนใหญ่หรือพี่น้องชาวสวนส่วนใหญ่พอเก็บเสร็จก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับเปิดโคนขาดโคนทำจัดการดูแลอย่างดี ผมเรียนว่านั่น ถือว่าเป็นเจตนาที่ดี มีความตั้งใจดีแต่ อาจจะเป็นการทำร้ายต้นในตัวโดยที่ไม่รู้สาเหตุ ถามว่าเพราะอะไร พี่น้องเกษตรกรครับลองนึกดูนะครับว่าทุเรียนที่ให้ผลผลิตไปมังคุดที่ให้ผลผลิตไปพลังงานในต้นเขาไม่มีเหลือเลย เพราะว่าเราเอาไปเก็บไปขายไปขายเสร็จเราก็เอาเม็ดเงินกลับมาเสร็จแล้วเรายังมาทำการตัดแต่งกิ่งตัดอะไรอีกเพราะฉะนั้น แรงงานตรงนี้ หนึ่งเรายังไม่ต้องเสีย ประการต่อมาแล้วจะให้ทำอะไร ผมอยากจะฝากว่า ถ้าหากว่าเราลองนึกถึงคนเรานะครับ แม่บ้านก่อนที่จะทำการคลอดลูกเนี่ยเขาจะต้องบำรุงมาตลอด เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เรายังมีผลผลิตเนี่ยหลายท่าน บอกว่าโอ้ยมันจะเก็บแล้วไม่ต้องไปใส่มันหรอก ปุ๋ยอะ ไม่ใช่นะครับ การให้ปุ๋ยการให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเป็นการเสริมพลังงานเข้าไปไว้ในต้นส่วนของการสุกแก่ก็คือเรื่องของการสุกแก่แต่การเติมพลังงานเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ในต้นเพราะฉะนั้นก่อนการเก็บเกี่ยวเดือนสุดท้ายเราก็ต้องดูแลอันนี้คือส่วนที่หนึ่งก็คือการให้ปัจจัยก็คือปุ๋ยทางดินธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมพวกกลุ่มทีเคซอยต่างๆเสร็จแล้วพอหลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเสร็จ เราก็จะมาบำรุง โดยในส่วนของการบำรุงตรงนี้จะเป็นแค่เพียงขั้นตอนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ของพลังงานเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยอินทรีย์การใช้สารเคมีการใช้ปัจจัยในการไปปรับสภาพดินการใช้ปัจจัยในการไปกระตุ้นระบบรากหรือการพ่นทางใบเพื่อเป็นการเสริมพลังงานจะเป็นองค์ประกอบของกลุ่มของปุ๋ยทางใบ หรือกลุ่มธาตุอาหารรวม นะครับแล้วก็ในส่วนของพลังงานอาจจะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนนี่คือขั้นตอนปฏิบัติในเดือนที่หนึ่ง เรายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำการตัดแต่ง ทีนี้ประเด็นมันก็มีอีกครับว่าแล้ว ในส่วนของการตัดแต่งจะไปทำเมื่อไหร่ ก็ต้องไปนู่นแล้วครับจำไว้เป็นหลักการง่ายๆว่าเมื่อใดก็ตามที่ทุเรียนแตกใบอ่อน เมื่อนั้นคือ กระบวนการตัดแต่งจะเกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องไปเสีย เงินเปลืองเสียเวลาในช่วงระยะ ที่กำลังวุ่นอยู่กับการเก็บเกี่ยวผลผลิตอื่นๆและถ้าอย่างมังคุดล่ะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องการให้เขาแตกใบอ่อนเมื่อนั้นเราจึงจะเข้าไปทำการตัดแต่งกิ่งเปิดโคนคาดโคนทำความสะอาดในสวน ซึ่งนั่นหมายความว่าก็จะไปอยู่เดือนกรกฎาหรือเดือนสิงหาอ้าวถ้าอย่างนั้นเราเก็บเสร็จมิถุนา เดือนกรกฎาเราก็ยังทำได้สิงหาได้ครับ กันยาก็ได้ แต่ให้เข้าใจว่าเมื่อไรก็ตามที่เรา จะตัดสินใจปฏิบัติก็คือ ทุเรียนต้องแตกใบอ่อนแล้วเราจึงจะไปตัดแต่ง มังคุดต้องการให้แตกใบอ่อนเราก็จะถึงจะเข้าไปทำการตัดแต่งแล้วก็เปิดโคนนะครับ นี่คือประการที่หนึ่งก่อนในช่วงของการเริ่มต้น ประการต่อมา ในส่วนของ การตัดแต่งกิ่งแขนง ก็อธิบายไว้แล้วนะครับว่าไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นหลังจากเราเก็บเกี่ยวหรือในขณะที่เรามี การแตกแขนงแตกใบแตกกิ่งภายในทรงพุ่ม แล้วเราจะไปทำการตัดแต่งกิ่งเหล่านั้นผมก็อธิบายไว้แล้วว่าเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัดแต่ง เพราะว่ากิ่งที่เป็นกิ่งเล็กกิ่งแขนงใบแขนงนั้นเขายังมีประโยชน์ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการรับปัจจัยการผลิต ซึ่งถ้าเราจะพ่นปัจจัยการผลิตทางใบ หลายท่านพอบอกว่าหลังเก็บเกี่ยวปั๊บเราต้องดึงใบอ่อนทันทีคำตอบนั้นก็คือไม่ใช่นะครับผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าในสภาพต้นที่อ่อนแอทรุดโทรมเนี่ยเขาจะแตก ใบอ่อนตามแขนงก่อน แล้วถ้าหากว่า เขาแตกใบอ่อนจากแขนงได้ เจริญเติบโตได้ ใบที่สองเขาจึงจะไปออกที่ยอดเพราะฉะนั้นในกรณีของการเก็บเกี่ยวเสร็จเราอาจจะพ่นปัจจัยบำรุงปกติ ส่วนกรณีของการดึงใบอ่อนนั้นหมายความว่าเราจะต้องเห็นทำความเข้าใจว่าสภาพต้นเขาพร้อมแล้วคือใบจากการสลดหดหูคือใบเขาก็เริ่มดีดตัวขึ้นใบเขาก็ตั้งขึ้นใบสดใสขึ้นเมื่อนั้นเราจึงจะใช้ปัจจัยในการชักนำให้แตกใบอ่อนซึ่งจะมีองค์ประกอบของปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงมีสาหร่ายนะครับมีสาหร่ายมีสารสกัดสาหร่ายมีธาตุสังกะสีมีพวกอะโทนิก อันนั้นคือกรณีการ เริ่มชักนำให้แตกใบอ่อน แต่กรณีนั้นหมายความว่าเราต้องปูรากฐานมาจากทางดินปรับปรุงสภาพดินเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นภาพตรงนี้แล้วครับว่าเราก็ประหยัดมาหลายจุดละ เซตต่อมาครับ ในส่วนของหลังจากที่เรามีการพัฒนาหรือใช้ปัจจัยในการชักนำให้แตกใบอ่อนเสร็จ หลายท่านเข้าใจนะครับ ส่วนประกอบของปุ๋ยทางใบก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมก็อาหารเสริมแปดชนิดมีความจำเป็นแค่สองตัวหลักนี้เท่านั้น ตัวอื่นล่ะ ก็ไม่มีเหตุผลไม่มีความจำเป็นเพราะอะไรคืออยู่ที่ท่านต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่กำหนดแผนการผลิต เราต้องการทำการผลิตให้เร็วขึ้นเพื่อหนีการตลาดเมื่อนั้น ปัจจัยอื่นๆจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างเช่นแมกนีเซียม amino acid หรือสารที่จะไปเร่งให้ใบโตเร็วแก่เร็ว นั่นคือกรณีเฉพาะท่านที่เป็นผู้กำหนดในแผนการผลิตนั้นแต่ถ้าหากว่าเรา เข้าใจแล้วว่าเราไม่ได้ไปเร่งตรงนั้นเราก็ให้ใบเขาพัฒนาโดยอาศัยกรอบเวลาไปสามเดือน เขาแตกใบอ่อนเมื่อไหร่เราก็ไปบำรุงเมื่อนั้นถ้าเขายังไม่แตกเราก็ให้เขาพัฒนาโดยใช้เวลา ซึ่งเคยอธิบายไว้แล้วว่าทุเรียนหรือไม้ผลเนี่ยนะครับถ้าโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยถ้าหากว่าเขา สมบูรณ์ไม่พอเขาก็จะแตกใบอ่อนภายในเวลาหกสิบวัน แต่ถ้าเขาสมบูรณ์ดีแล้วเขาอาจจะแตกใบอ่อนภายในระยะเวลาเก้าสิบวัน ดังนั้นถ้าในกรณีที่เราเป็นผู้ดำเนินการทางธรรมชาติเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยให้ระยะเวลาการพัฒนาใบเขาเป็นไปตามธรรมชาติ คือไม่ต้องไปเร่งเพราะฉะนั้นปัจจัยก็มีแค่สองตัว นะครับก็คือ ปุ๋ยทางใบ กับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่อยู่ในรูป สำเร็จแปดชนิด อย่างเช่นไมโครมิก เอฟ เทส เอส พี คูวาเทเนอร์อะไรพวกนี้ พอละ ซึ่งจะต่างจากกรณีกลุ่มผู้ที่เร่ง ส่วนทางดินก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางดินนะครับจะเป็นปุ๋ยยาร่าจะเป็นคนเขียวจะเป็นปุ๋ยตราหัวคนป่าอาหารเสริมก็จะเป็น ที เค พัด ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองก็มีแค่เพียงเท่านี้ นี่คือในส่วนของแค่ระยะแรก ประการต่อมา เราก็จะทำการสำรวจ มีแมลงไหมไม่มีเราก็ไม่ใช้ มีเชื้อราหรือไม่ไม่มีเราก็ไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นกรณีของการสำรวจในเกี่ยวกับปัจจัยพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรคเรื่องของแมลง ทีนี้ประเด็นมันก็มีอีกครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วหลายท่านก็จะบอกว่าอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ามันแตกใบอ่อนมันต้องมีเราก็พ่นดักไว้ คือการดักไว้นี่นะครับอธิบายว่าในสารกำจัดแมลงเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเป็นสารกำจัดโรคพืชอันนี้ยังมีเราก็หันไปใช้ตัวป้องกันกรณีสารเคมีควบคุมโรคก็ใช้กลุ่มยาเชื้อข้างบนก็ใช้ลามิน่าข้างล่างก็ใช้ไตรซานหรือท่านอาจจะใช้ในกลุ่มของปัจจัยยาพื้นฐานนะครับพวก แคปแทนพวกโปรพิเนปพวกแอนทาโครนหรือจะเป็นแมนโคเซป ท่านใช้ได้ทั้งสิ้นจะเป็นเบลคุดอะไรก็ตาม ประเด็นก็อยู่แค่ตรงนี้แต่อยากจะให้ดูว่าถ้าสถานะอากาศยังไม่ได้มีเหตุปัจจัย เราก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ คือมันมีสองกรณีครับถ้ากลางวันร้อนจัดกลางคืนชื้นอันนี้ก็จะเป็นเชื้อราพวกแอนแทรกโนด แต่ถ้าฝนตกช่ำแฉะตลอด อันนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มเชื้อราหน้าฝน คือราใบติดราสีชมพูราไฟทอปธาราแต่วันนี้อากาศยังดีก็ไม่มีความจำเป็นอยู่ดีแต่ถ้าอยากจะป้องกันเราก็ใช้กลุ่มยาเชื้อไป ก็มีแค่เพียงเท่านี้ ครั้นพอเริ่มแตกใบอ่อนนั่นแหละครับกระบวนการตัดแต่งก็จะเกิดขึ้นเพราะนั่นหมายความว่าเป็นคำตอบแล้ว ว่าเขาฟื้นตัวแล้วจากการผ่านระยะที่หนึ่งก็คือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมาเป็นการสร้างการเจริญเติบโตในระยะที่สองเราก็จะทำการตัดแต่งครั้งเดียวตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนงตัดแต่งอะไรก็ทำได้ทั้งหมดซึ่งจะอยู่เวลาไหนก็แล้วแต่ครับแต่เมื่อนั้นก็คือหมายความว่าทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว เราก็ดำเนินการนี่คือครั้งเดียวครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้น เราก็จะปล่อยให้ใบเขาพัฒนาต่อไปท่านที่เร่งก็เร่งไปท่านที่ไม่เร่งก็ให้เขาใช้เวลาไป ขั้นพอถึงฤดูกาลอีกหนึ่งฤดูกาลในช่วงของการแตกใบอ่อนชุดสุดท้าย การแตกใบอ่อนชุดสุดท้ายจะอยู่ในช่วงไม่กันยาก็ตุลาสำหรับทุเรียน ถ้าเป็นในส่วนของมังคุดก็จะเป็นที่ตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน นะครับอันนี้คือใบสุดท้ายซึ่งในใบสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกครับว่า ถ้าหากว่าในสวนใดก็ตาม ที่ได้แต่งแขนงมาแล้วพอมาถึงใบสุดท้ายเขาก็จะแตกแขนงอีกหนึ่งรอบ ถามว่ามีความจำเป็นไหม ในการตัดรอบที่สองผมก็ตอบว่าถ้าในกรณีที่ท่านเป็นผู้ที่ทำการผลิตไม้ผลแบบ นอกฤดูหัวธรรมชาติหรือต้องการให้เร็วอันนี้ก็ต้องตัด แต่ถ้าในเราในการผลิตแบบธรรมชาติ การแตกแขนงใบชุดนี้เราไม่มีความจำเป็นต้องตัด ถามว่าทำไม ก็เข้าใจนะครับว่า เราต้องการให้แขนงเหล่านี้เป็นสถานที่สำหรับดึงพลังงานลงมาเพื่อช่วยในการออกดอก แล้วเราไปแต่งเมื่อไหร่เมื่อไม้ผลออกดอกแล้วโดยเฉพาะทุเรียนออกดอกแล้วเราจึงไปแต่งแขนงในพร้อมกับการแต่งดอกในระยะ ดอกมะเขือพวง ถามว่าทำไมก็เพื่อการประหยัดการจ้างแรงงานตัดครั้งเดียวอันนี้คือความต่างถ้าเป็นผู้ที่ทำทุเรียนนอกฤดูทำเร็วทำสารอันนี้ต้องแต่งถ้าเป็นรุ่นธรรมชาติไม่มีความจำเป็นต้องแต่ง แล้วจะแต่งเมื่อไหร่ก็ไปแต่งตอนดอกในรุ่นมะเขือพวงผมก็อธิบายอย่างนี้ว่าระยะดอกมันก็มีแค่ ไข่ปลาตาปูอันนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับมันกำลังเคลื่อนตัว เหยียดตีนหนู นะครับเหยียดตีนหนูก็ยาวออกมานิดนึงละ ปลอดภัยแล้ว ตัดตรงนี้ไหมใช่ครับ ตั้งแต่เหยียดตีนหนูไปจนกระทั่งมะเขือพวงอ่อนนะครับเพราะทุเรียนมันจะมีสองรุ่น เราจะแต่งตรงนี้แต่ตอนในระยะไข่ปลาตาปูเราจะยังไม่แต่งโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเราไปแต่งมีผลต่อการให้ตาดอกชะงัก อันนี้เราก็จะประหยัดแรงงานขึ้นมาอีกส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับในส่วนของทางใบ กรณีของทางใบเนี่ย กับทางดิน เราเข้าใจนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญของการที่จะทำให้ใบชุดสุดท้าย มีความพร้อมต่อการออกดอก ก็คือการสะสมความสมบูรณ์มันมีหลักการแค่สองหลักการที่เราทำความเข้าใจคือว่าถ้าท่านเร่ง ก็จะใช้เวลาหกสิบวันใบแก่ ถ้าท่านไม่เร่ง คือให้เป็นไปตามสภาวะเราก็ใช้เวลาสามเดือน คือเก้าสิบวันใบแก่ เพราะฉะนั้นในกรณีของการที่เราจะใช้ปัจจัยทางใบ กับทางดินเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน คือเรื่องนี้อยากจะทำความเข้าใจนะครับว่า กรณีของปุ๋ย เร่งดอกกับปุ๋ยสูตรเสมอเป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเร่งดอกก็คือไนโตรเจนต่ำ ตัวกลางสูง ตัวท้ายสูงอย่างเช่นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะ ความหมายคือเราต้องการให้ไนโตรเจนลดลง เพราะฉะนั้นเมื่อไนโตรเจนลดลงระดับการสร้างฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ก็จะลดลง เราต้องการให้ยอดอั้นยอดแก่ก็คือฟอสฟอรัส เราต้องการให้ ใบแก่เร็วก็คือโพแทสเซียม อันนี้คือ ความเข้าใจ ของพี่น้องชาวสวน เราก็จะใส่ถามว่า เราจำเป็นที่จะต้องใส่สูตรนี้ตลอดไหมผมก็ตอบว่าไม่จำเป็นครับ ในกรณีตรงนี้เนี่ยบางครั้ง ถ้าเราคุยกันในภาษาหลักทางวิชาการซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้มาบรรยายให้เราเข้าใจแล้วว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้ฟอสฟอรัสมากเนี่ยมันก็จะไปกระทบกระเทือนต่อการทำงานของพวกแคลเซียมพวกอะไรต่ออะไร มันทำให้แคลเซียมเนี่ยซึ่งเป็นตัวสำคัญในการออกดอกเพราะฉะนั้น อ้าวถ้าเราใช้ปุ๋ยสูตรเสมอล่ะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ไม่มีผลกระทบใดๆเพราะว่าระดับของไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งจริงๆนะครับเอ่อเขามีการศึกษาเรื่องเรื่องนี้โดยการวิเคราะห์ธาตุอาหารทุเรียน นะครับจากใบ เขาบอกว่าตัวที่ ต้องการคือไนโตรเจนเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสาม คือไนโตรเจนต้องการสูงมาก ถัดมาครับฟอสฟอรัสต้องการแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถึง ศูนย์จุดสองห้า อันนี้คือที่ใบ ประการที่สามโพแทสเซียมเขาต้องการ ที่วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสอง เท่ากับว่าตัวที่ใบทุเรียนต้องการเพื่อความสมบูรณ์ก็คือไนโตรเจนสูง ฟอสฟอรัสต่ำ แล้วก็โพแทสเซียมสูง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราจะเดินในสูตรเสมอเราก็ยังใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่คือในความเข้าใจเนี่ย ให้เข้าใจอย่างนี้ว่านี่คือปุ๋ยทั้งหมดที่เราใส่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะวิ่งขึ้นไปที่ใบนะครับเขาก็เติมลงไปในดิน ส่วนความสามารถที่จะดูดซับนั้นอยู่ที่ระบบรากกับการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่าน ทำความเข้าใจก็คือว่าถ้าบำรุง ไม่เร่งเราก็ใช้สูตรเสมอแต่ถ้าหากว่าท่านต้องการเร่งก็คือลดไนโตรเจนลงท่านก็ไปเลือกเอาปุ๋ยสูตรเร่งดอกได้ ส่วนตัวที่เข้ามามีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เกิดการออกดอก เร็วออกดอกช้าก็อยู่ที่สภาพอากาศ ส่วนการทำงานของธาตุอาหารนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของการเร่งให้ใบแก่ทางดิน ก็จะเป็นเรื่องของ ที เค ซอยสองซึ่งมีธาตุโบรอนมาก ที เค ซอยหกมีธาตุแมกนีเซียมมาก ที เค ซอยหนึ่งมีแคลเซียมมาก เพราะนั้นเราก็ใช้ซอยหนึ่งซอยสอง ในการสะสมความสมบูรณ์แต่ถ้าหากว่าท่านต้องการเร่งใบแก่เพื่อการออกดอกก็จะเป็น ที เค ซอยสองร่วมกับ ที เค ซอยหก อันนี้คือทางดิน ก็เพียงแค่นี้ครับ ความหมายก็คือถ้าเร่งกับไม่เร่ง ถ้าเร่ง ใบจะต้องแก่ภายในหกสิบวัน แต่ถ้าไม่เร่งใบก็จะแก่ภายในเก้าสิบวันโดยธรรมชาติ ส่วนทางใบล่ะ ทางใบเราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการทุกประการ เพราะต้องเข้าใจว่าปัจจัยทางใบเป็นปัจจัยเสริม สมมุติว่าท่านเป็นผู้ทำการผลิต ต้องการให้ไม้ผลออกดอกเร็วไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือเป็นมังคุดท่านก็ต้องเร่ง เร่งให้ใบแก่ การเร่งให้ใบแก่ก็คือการลดปริมาณการต่อยอดก็คือปุ๋ย ปุ๋ยนั้นก็จะลดไนโตรเจนลงจะเป็นเจ็ด ยี่สิบสี่ สามสี่ หก สามสิบสอง สามสิบห้าหรือห้า ยี่สิบห้า สามสิบ หลายท่านอาจจะสับสนผมอธิบายง่ายๆครับว่าคือท่านเป็นผู้เร่งท่านก็ลดไนโตรเจนไบโอไบโอเมอร์เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสี่มามิโกรหก สามสิบสอง สามสิบห้าหรือหรือนะครับไม่จะได้ใช้ทุกตัวนะครับไฮพาวเวอร์ห้า ยี่สิบห้า สามสิบยังมีอะกริเมลมีเทอร์ฟิกมีวิสตา เราก็เลือกสูตรนี้ไป องค์ประกอบต่อมาถ้าท่านเร่งเราก็ต้องการให้ใบแก่ก็ต้องเติมแมกนีเซียม เราต้องการให้ออกดอกเร็วเราก็ต้องเติมโบรอนเราต้องการให้เกิดการเคลื่อนย้ายพลังงานได้ดีเราก็ต้องเติมแคลเซียมโบรอนเราต้องการให้อะมิโนโปรตีน amino acid เราต้องการให้พัฒนาทุกอย่างดีต่อเนื่อง เราก็ใส่อะโทนิกเข้าไป อันนี้คือกรณีที่เราต้องลงทุนเพราะเราตีกรอบเวลาว่าเราต้องการให้ใบแก่ภายในหกสิบวัน แต่ถ้าในกรณีเราทำแบบธรรมชาติ เราใช้เวลาเก้าสิบวันปัจจัยเหล่านี้แทบจะไม่มีบทบาทอะไรจำเป็นเลยก็มีแค่เพียงปุ๋ยทางใบกับธาตุอาหารเสริม นะครับแปดชนิด ก็มีแค่เพียงเท่านี้ ถามว่าแล้วเราสะสมยังไงเราก็ดำเนินการให้ใบเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งใช้เวลาสามเดือน อันนี้คือเห็นภาพเลยนะครับว่าจะเกิดความต่างในต้นทุน กรณีกลุ่มผู้ทำเร็วต้องลงทุน ก็ให้เวลาเป็นตัวขยายออกไป ส่วนปัจจัยในเรื่องของศัตรูพืชอันนี้ยังไงยังไงผมต้องให้ท่านให้น้ำหนักความสำคัญเพราะว่ามันเริ่มเปลี่ยนฤดู เดือนตุลาเดือนพฤศจิกานะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของศัตรูพืชอีกกลุ่มหนึ่งจากเพี้ยไก่แจ้ก็จะมาเป็นเพี้ยจักจั่น เป็นเพี้ยไฟ สัตว์ก็จะกลายเป็นไรนะครับแล้วก็ตระกูลเพี้ยต่างๆก็เริ่มมีอัตราการระบาดสูงขึ้นกับตระกูลเพี้ยแป้งเพี้ยปุยฝ้ายจริงๆขออนุญาตใช้ชื่อว่าเพี้ยหอยขาว เพี้ยหอยขาวรากำมะหยี่แล้วก็เพี้ยหอยที่อยู่ใต้ใบเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยสำรวจ พบเล็กน้อยให้ควบคุม ไม่พบไม่ต้องใช้ เพราะสารเหล่านี้ไม่สามารถไปป้องกันได้ครับ แต่ถ้าในกลุ่มของเชื้อราอธิบายไว้แล้วว่าถ้าหน้าฝน เราก็ใช้กลุ่มยาที่เกี่ยวกับหน้าฝนตระกูลคอปเปอร์ตระกูลวาลิดาไมซินตระกูลฟอสไฟฟอสคอปเคฟอสลี่หกร้อยฟอสไซสองพันแปด ในกลุ่มของยาเชื้อก็จะเป็นลามิน่า ไตซาน ครั้นพอมาถึงหน้าแล้งก็จะเป็นพวกแอปแทนแมนโคเซปโปรปิเนปนะครับหรือจะเป็นพวกเบลคุดพวกแอนทาโคน ที่ท่านจำชื่อการค้ากันได้อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือพวกโปรคอลาด ประเด็นก็คือแล้วเราจะใช้เมื่อไหร่ก็เมื่อกลางวันร้อน กลางคืนชื้นหรือว่าหมอกลงน้ำค้างแรงเราต้องรีบใช้ทันที เราคงจะต้องพักกันสักครู่ครับไปฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่จันทบุรีแล้วมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ